ยอดนักสืบมัธยมปลายรูปหล่ออีกหนึ่งเพื่อนร่วมชั้นของจอมโจรคิดวันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของฮาคุบะซางุรุ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ ฮาคุบะซางุรุอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นตัวละครหลักในเรื่องจอมโจรอัจฉริยะ แต่ในบางครั้งนั้นเขาก็โผล่มาแจมในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาในโคนันนั้น ก็คือในโคนันปีที่ ห้า ตอนที่ สองร้อยสามสิบหก รวมพลยอดนักสืบคุโดชิจิปะทะจอมโจรคิดนั่นเอง เขานั้นเป็นอีกหนึ่งนักสืบวัยรุ่นเหมือนชินิจิและเฮจิ โดยในญี่ปุ่นนั้นเขาไม่ค่อยมีบทบาทมากเท่าไหร่นัก แต่ถ้าหากเป็นคดีในต่างประเทศแล้วล่ะก็ ถือว่าเขานั้นค่อนข้างมีผลงานเยอะเลยทีเดียวซึ่งเป้าหมายหลักของเขานั้นก็คือการจับจอมโจรคิดให้ได้ ฮาคุบะนั้นเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี ที่มีผมสีบลอนด์น้ำตาล โดยในภาคมังงะนั้น ตาของเขาจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ในภาคอนิเมะดวงตาของเขาจะเป็นสีน้ำตาล เขาเป็นลูกชายของผู้ตรวจการกรมตำรวจ และยังเป็นนักสืบมัธยมปลายที่มีฝีมือ ก่อนที่เขาจะมาเรียนอยู่ในญี่ปุ่นนั้น เขาเคยศึกษาอยู่ในโรงเรียนมัธยมประจำกรุงลอนดอนแห่งประเทศอังกฤษ แต่ตัวเขานั้นก็มีผลงานการคลี่คลายคดีในญี่ปุ่นอยู่ถึง ห้าร้อย คดีเลยทีเดียว เนื่องจากแม่นมของเขานั้นมักจะคอยหาคดีให้เขาทำอยู่เสมอ และพอเขาได้รู้ข่าวของจอมโจรคิด แล้วข้อมูลต่างๆที่หาได้มาประกอบเข้าด้วยกันทำให้เขามั่นใจว่าจอมโจรคิดนั้นก็คือ Kuroba Kaito แต่ทว่าไคโตะนั้นก็ปฏิเสธเขาเสมอมา เขาจึงย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมเอโกดะห้อง สอง บี ซึ่งเป็นห้องเดียวกับ Kuroba Kaito เพื่อมาคอยสอดส่องพฤติกรรมของเขา แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาเห็นว่าจอมโจรคิดอาจจะตกที่นั่งลำบาก เขาก็มักจะโทรไปสอบถามข้อมูลจากไคโตะอยู่บ่อยๆ ซึ่งในฐานะนักสืบแล้วฮาคุบะให้ความสนใจเกี่ยวกับเจตนาของคนร้ายเสมอ แถมยังเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเวลามาก เพราะเขานั้นมักจะพกนาฬิกาติดตัวเสมอ และชอบบอกเวลาแบบละเอียดแบบเป็นวินาทีเลยทีเดียว โดยตอนที่ฮาคุบะปรากฏตัวในยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั้นก็ประกอบไปด้วยโคนันปีที่ ห้า ตอนที่ สองร้อยสามสิบหก รวมพลยอดนักสืบคุโดชิจิปะทะจอมโจรคิด ซึ่งในตอนนี้นั้นจะเป็นตอนที่เหล่านักสืบมากหน้าหลายตา เข้ามารวมตัวกันไขคดีในปราสาทของคาราซุมะเรนยะ ในคดีที่เกิดขึ้นเมื่อครึ่งศตวรรษก่อน และต่อมาในโคนันปีที่ สิบเอ็ด ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สามวันกับฮัตโตริเฮจิ ซึ่งในคราวนี้เป็นการรวมตัวของนักสืบอีกเช่นเคย แต่เป็นการรวมตัวของยอดนักสืบมัธยมปลายที่ไปแข่งกันไขคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์วาเลนเดอร์ โดยใช้ชื่อรายการว่านักสืบโคชิเอ็น และอีกครั้งในโคนัน The Movie สิบ บทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบที่ในตอนนี้นั้นเขาได้เข้าร่วมการสืบสวนกับโคนันและฮัตโตริ ถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายนั้นจะถูกเปิดเผยออกมาว่าฮาคุบะในตอนนั้นก็คือจอมโจรคิดปลอมตัวมานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องราวของฮาคุบะซางุรุ อีกหนึ่งยอดนักสืบมัธยมปลายผู้ได้รับความนิยมมากมาย ที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ